การใส่ภาพเป็นพื้นหลัง การใส่ภาพเป็นพื้นหลัง มีวิธีการเช่นเดียวกับการใส่ภาพลักษณะอื่น ๆ แต่จะต้องมีการปรับค่าเพิ่มเติม โดยมีวิธีการดังต่อไปนี้ การใส่ภาพพื้นหลังลงไปบนเอกสาร โดยการกด Ctrl D แล้วเลือกภาพพื้นหลังที่ต้องการ กด Open ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าภาพถูกวางไว้ด้านบนสุด กดปุ่ม Ctrl Shift Scale Back เพื่อให้ภาพพื้นหลังไปอยู่ด้านหลังสุด หลังจากนั้นกดปุ่ม Ctrl Scale Back เพื่อขยับภาพพื้นหลังขึ้นมาอยู่ด้านบนทีละขั้น จนเห็นว่าภาพที่ใส่ไปอยู่ด้านหลังข้อความ ลดค่า Opacity เพื่อให้ภาพโปร่งใส คลิกเครื่องมือ Gradient Feather Tool หรือกด Shift G แดกเมาส์บนภาพพื้นหลังที่เราใส่ไป เพื่อปรับค่าให้ภาพมีความกลมกลืนมากยิ่งขึ้น คลิกปุ่ม Add an Object Effect แล้วเลือกคำสั่ง Transparency เพื่อปรับพื้นหลังเพิ่มเติม คลิกเลือกโหมด Blend ภาพที่ต้องการ คลิกปุ่มโอเค เราก็จะได้พื้นหลังตามที่เราต้องการ